พัดลม 16 นิ้ว ยี่ห้อ Victor อาการ ไม่หมุน ทำยังไง มาดูกัน เสียบปลั๊ก กดเบอร์ 3 หมุนค่อยมาก มาดูวิธีแก้ไข ข้อควรระวังในการซ่อม ให้ ถอดปลั๊กทุกครั้ง ก่อนที่เราจะ ทำการซ่อมพัดลม ไม่งั้นจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ครับทำการถอดปลั๊ก เดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วก็ รื้อตะแกรงออกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีแก้ไขจะแก้ยังไงในอาการ พัดลมมอเตอร์ไม่มีแรง ครับหลังจากที่เราถอดกระจังออกหมดแล้วเนี่ยก็มาดูแกนเนี่ยมันจะฝืดมาก สาเหตุก็น่าจะเกิดจาก บูช หน้าหรือว่าบูชหลังมีปัญหา เกิด เนื่องจาก จาระบีที่ หยอดมาเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วทำให้เกิดสนิมที่แกน ด้านหลัง ครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรื้อมอเตอร์เพื่อทำการทำความสะอาดแกนแล้วก็ทำความสะอาดบูชหลังบูชหน้าแล้วก็หยอดน้ำมันใส่ ในส่วนของซับน้ำมันเพราะว่าตอนนี้ซับน้ำมันมันน่าจะแห้งแล้ว การถอดนะครับให้ถอด cap start ตัวนี้เรียก cap start หรือว่า C start นะครับรุ่นนี้18 นิ้วเนี่ย ผิดจุด16 นิ้วตัวนี้จะใช้ cap start หรือ 1.5 ไมโครฟารัด350 โวลต์ AC ในกรณีที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราควรที่จะเปลี่ยนให้ตรงค่านะครับถ้าในกรณีเราเปลี่ยนไม่ตรงค่าเนี่ย ถามว่า มันพัดลมมันสามารถทำงานได้ไหมทำงานได้แต่ว่า ถ้าเปลี่ยนค่าสูงเกินไปเนี่ย จะทำให้รอบมันเร็วเกินนะครับพอเร็วเกินแล้วเนี่ยจะทำให้มอเตอร์มันร้อน อายุการใช้งานมันก็จะน้อยลงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนให้ค่าความจุ 1.5 ไมโครฟารัดเนี่ยอยู่ในช่วงที่เหมาะสมเท่าเดิมครับก็คือ 1.5 ไมโครฟารัดแต่แรงดัน 350 โวลต์เนี่ยสามารถ เป็น 400 โวลต์ก็ได้ 450 โวลต์ก็ได้นะครับ ยิ่งโวลต์สูง ยิ่งโวลต์สูงเนี่ยราคามันก็ จะแพงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีผลเกี่ยวกับความร้อนที่มีผลเกี่ยวกับความร้อนก็คือ ตัว cap start ครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดมอเตอร์ก่อน การถอดมอเตอร์ เริ่มจากเราต้องถอด ขาแกนสายตัวนี้ออกก่อนน็อตที่ยึดนะครับ พอหลังจากที่เราถอดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตอก สลักยึดใบสลัก กั้นใบพัดตัวนี้ออก โดยการใช้คีม ดันดึงขึ้นมานะครับถ้าตัวไหนที่รุ่นไหนที่มันตอกยากก็ใช้ตอกเหล็กส่งเอา ครับส่วนแคปสตาร์ทก็ต้องถอดออกด้วย ถ้าเราในกรณีที่เราไม่ถอดเนี่ย มันจะทำให้สายตึงพอสายตึงแล้วเนี่ย บางตัวบางรุ่นเนี่ยไทยแลบที่บริษัทรัฐมาเนี่ย มันแตกหรือมันหักเนื่องจากว่าเกิดความร้อนแล้วมันกรอบ นะครับ ควรระวัง จุด ขาดของสายไฟนะครับจุดต่อช่วงรอยต่อไอ้ที่เขามัดไว้นะถ้าเกิดขาดปุ๊บเนี่ยถ้าในกรณีที่เราหารอยขาดไม่ได้เนี่ย มันก็จะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เราต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าในกรณีหาไม่เจอแล้วเราต้อง ซื้อมอเตอร์ใหม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดน็อต4ตัวนะครับน็อตยึดกระโหลกกับไอ้ข้าวต้มไอ้มัดของมอเตอร์ออกก่อนนะครับ ครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะหมุนน็อตตัวนี้ออก นะครับให้เราทำการตอกแต่การตอกเนี่ยต้องระวังไม่ให้โดนตัวกะโหลกจะทำให้กะโหลกมันแตกนะครับ การตอกก็คือตอกตรงหัวน็อต ให้ ปลายเหล็กส่งเนี่ยหรือไขควงปากแบนก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว ปลายเหล็กส่งเนี่ยให้มาฝั่งทวนเข็มมากที่สุดนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกเรียบร้อยเราก็มาดู ครับค่อยๆดึงตัว โรเตอร์ออกจากแกนมอเตอร์ออกจากมอเตอร์นะครับ ค่อยๆดึงออกถ้าไม่ ถ้าบูชหลังมันติดเนี่ยมันจะออกยากนะครับแต่ตอนนี้ บูชหน้ามันติดมันจะออกง่ายหน่อยเพราะว่า ไอ้แกนโรเตอร์เนี่ยมันจะดึงออกข้างหน้านะครับอย่าดึงออกข้างหลังเด็ดขาดถ้าดึงออกข้างหลังมันจะเบียด แกนโรเตอร์ตัวนี้มันจะเบียดกับมอเตอร์ ขดลวดจะทำให้ขดลวดถลอกแล้วจะทำให้เวลามอเตอร์มันเสียหายได้หรือเกิดการช็อตถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่เห็นรอยถลอกของมันนะครับเวลาใช้งานมันจะช็อตผู้ใช้ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วจะสังเกตได้ว่า มอเตอร์เนี่ย มันจะติด แกน แกนมอเตอร์มันจะติดนะครับบูชมันไม่สามารถที่จะดึงขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่าสนิมมันกินดังนั้นเนี่ย ให้เราทำการฉีด ด้วย W40 นะครับฉีดที่แกนบูชเข้าไป แล้วก็ฉีดไปขยับไปนะครับ ฉีดขยับให้น้ำมันตัวเนี้ย มันไปกัดสนิมในส่วนที่มันฝืดนะครับในส่วนที่มันฝืดแล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับเห็นไหมมันจะดึงออกง่ายถ้าเกิดว่าเราไปฝืนมันเนี่ย มันจะดึงยากนะครับเนี่ย พอดึงออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า สนิมเนี่ยมันจะไปเกาะที่แกนเยอะเห็นไหมครับ สนิมตัวเนี้ยที่ทำให้เกิดพัดลมมันหนืดนะครับเมื่อกี้เราก็ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด ให้สนิมมันออกนะครับ สนิมสาเหตุ บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจาก ตัวบูชมันเสื่อมสภาพ แล้วก็ ตัวจาระบีมันหมดสภาพแล้วไปกัดกับพวกแกนบูชทำให้บูชมันหนืดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าบูชมันเสียหายหรือเปล่านะครับถ้าบูชมันเสียหายก็ต้องเปลี่ยน หลังจากที่ผมทำความสะอาดบูชเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมาสังเกตดูนะครับว่า มันขยับหรือเปล่านะครับ ถ้าบูชมันถ้าเราโยกแล้ว เนี่ยถ้าเราโยกแล้วมันเกิดการขยับหน่อยเดียวนะก็กึดเดียวเนี่ยก็ ให้เราทำการเปลี่ยนบูชเลยนะครับท่านเราอย่าไปหยอดน้ำมันแล้วก็ส่งลูกค้าเลย มันจะใช้ได้แค่อาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวก็มาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับถ้าเป็นอาการในลักษณะที่สนิมมันกินอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผม ทำการตอกบูชออกแล้วก็เปลี่ยนบูชก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะ หลังจากที่ถอดบูชออกมาแล้วนะครับก็ จะเห็นว่ามันจะมีซับน้ำมัน สักหลาดซับน้ำมันอยู่นะครับสักหลาดซับน้ำมันตัวนี้มันแห้งพอมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ยทำให้บูชมันติดนะครับดังนั้นเนี่ย ก่อนหลังจากที่เราถอดบูชออกมาเสร็จแล้วเราทำการเปลี่ยนบูช แล้วก็ ใส่ น้ำมันลงในผ้าสักหลาดที่ซับน้ำมันครับการถอด ถ้าในกรณีที่ เกิดการผิดรูปของตัวดันบูชอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดเด้งเราสามารถที่จะใช้ค้อนเนี่ยตอกให้มันคืน ให้มันคืน เข้ารูปเดิมได้นะครับตอกให้มันเข้ารูปเดิมนะครับถ้ามันไม่แตกไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันแตกก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้มันยังไม่แตกนะเราก็ตอกกลับคืนรูปได้ ครับ หลังจาก เดี๋ยวผมจะ ทำการใส่ บูชตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่บูทตัวใหม่ก่อนบูทตัวใหม่ เป็นทองแดงผสมนะครับตัวนี้ นะครับไซส์เดียวขนาดเดียวกันนะครับใส่บูทนะครับเข้าไป หลังจากนั้น <coughs> ก็ใส่ สักหลาดซับ แล้วก็ แหวนรองบูทนะครับไอ้ตัวดันบูทนะครับตัวนี้ใช้ดันบูท งั้นเราก็ตอกลงไปเลยนะครับ ถ้ามันผิดรูปก็เอามาตอก คืนรูปมันไปใหม่นะครับเมื่อกี้มันไม่เข้าร่อง <coughs> เดี๋ยวผมตอกบูทเข้าไปก่อน